ถ้ากำลังมองหาที่พักใจกลางธรรมชาติเดินทางสะดวกราคาน่ารักเราขอแนะนำที่นี่เลยบ้านเพื่อนรีสอร์ทกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีรีสอร์ทติดถนนสามห้าเก้าหาง่ายมากมีทั้งที่พักคาเฟ่ร้านอาหารครบจบที่เดียวเลยพอมาถึงเราก็มาคาเฟ่ในรีสอร์ทกันก่อนเลยค่ะที่นี่คือน่ารักไม่ไหวน้ำตกจำลองกับฝูงปลาคาร์ฟสร้างบรรยากาศร่มรื่นสุดๆทั้งโซน
เลย มี ค่ะ มี
indoor แล้วก็ outdoor มุมถ่ายรูปเนี่ยเมนูเครื่องดื่มเนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้นขนมเค้กแล้วก็เบเกอรี่ทำเองสดใหม่ทุกวันหอมนุ่มอร่อยเกินราคาที่พักที่นี่ก็คือน่ารักมากค่ะทุกคนสไตล์มินิมอลราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้าแบงค์แดงนิดๆภายในห้องสะอาดมีห้องน้ำในตัวอุปกรณ์ครบที่สำคัญนอนสบายมากแล้วตอนนี้ห้องพักเขาเปิดโซนใหม่ค่ะเราสามารถขึ้นไปนั่งชิลบนดาดฟ้ากินหมูกระทะรับลมได้เลยโอ้โหบรรยากาศด้านบนดีมากๆเลยค่ะหรือว่าใครอยากจะไปนั่งกินชิลๆหน้าห้องที่นี่เขาก็มีบริการเสิร์ฟหมูกระทะถึงหน้าประตูห้องพักด้วยนะฟินสุดๆที่นี่เขาไม่ได้มีเพียงแค่หมูกระทะเท่านั้นนะคะที่พักก็ยังมีร้านอาหารที่มีเมนูเด็ดๆอีกเพียบราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าส่วนใครที่ไม่ได้เข้ามาพักที่นี่เนี่ยก็สามารถแวะมาเที่ยวคาเฟ่และทานอาหารกันได้นะคะมีโซนร้านอาหารนั่งชิลให้เราอีกด้วยคาเฟ่และร้านอาหารให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มใครผ่านกบินบุรีแวะมาพักหรือว่าจะมานั่งคาเฟ่ชิลๆก็ได้เหมือนกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่เหมาะแก่การมาชาร์จแบตเพิ่มพลังชีวิตได้อยู่กับธรรมชาติแบบเต็มที่ยิ่งบรรยากาศตอนช่วงกลางคืนเนี่ยขอบอกเลยว่าโรแมนติกมากได้มานอนพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ดีต่อใจจนไม่อยากกลับเลยใครที่กำลังมองหาที่พักท่ามกลางธรรมชาติแบบเงียบสงบลองมาที่บ้านเพื่อนรีสอร์ทกบินบุรีกันดูนะคะ
เพียบ ค่ะ มาก โอ้ แล้ว ส่วน ค่ะ ถือ ที่